وقال المصنف رحمه الله تعالى maka dipukulnya akan dia ใครตีใครเนี่ย <laughs> หยุดหลายวัน อืม ชื่ออะไรทาสมุฟลิฮอ่ะ Maka dipukulnya nya Muflih Muflih ก็ทำการเฆี่ยน akan dia akan Abu Syahmah นะทำการเฆี่ยนอบูชะฮ์มะห์เนี่ย เท่าไรล่ะ อัมปะปุโลกาลีสี่สิบครั้ง นะเฆี่ยนไปสี่สิบครั้ง Maka berkata ia ia Abu Syahmah Abu Syahmah ก็กล่าวว่าเฮบะปะกูโอบิดาของฉัน Aku pohon akan dikau ฉันขอร้องท่าน Dengan nama Allah ด้วยนามของ Allah Beri minum akan daku air ได้โปรดให้น้ำฉันดื่มหน่อย นะ beri minum เนี่ยแปลว่าให้ดื่ม air นะ maf'ulun bih โปรดให้น้ำฉันดื่มหน่อย supaya aku sejukkan dengan dia panas เพื่อฉันจะได้ทำให้เย็นลง sejuk ทำให้เย็น dengan dia dengan air นะ ด้วยกับน้ำนะ ทำให้อะไรเย็น maf'ulun bih panas ความร้อน เขาเรียกความร้อนรุ่ม pada hatiku ในหัวใจของฉัน ก็คือตอนนี้เนี่ยโอ้โหโดนเฆี่ยนไปสี่สิบทีนะ วูบวาบไปทั้งตัว นะแบบนั้นนะ Maka berkata เสร็จแล้ว maka ตัวหนึ่งนะ Maka berkata Umar นะอุมัรก็กล่าวว่าอุมัรบินคอตอบนะ กล่าวกับลูกชายว่าไงล่ะ เฮอาโนกูโอลูกรัก นะโอลูกชายของฉัน Jikalau menuntut ahli neraka akan air sejuk Ahli neraka fa'il ถ้าหากว่าชาวนรกเนี่ยเขาขอน้ำเย็นๆ Diberi minum akan dia ขอแล้วเขาได้ ได้ดื่ม นะ diberi นะแปลว่า ถูกให้ minum ถูกให้ดื่ม akan dia akan air sejuk ถูกให้ดื่มน้ำเย็น Nescaya aku beri minum akan dikau นะ nescaya นี่ jawab นะแน่นอนฉันก็จะ ให้เจ้าดื่ม นั่นแปลว่า ไม่ให้ไม่ให้แล้วสิ เพราะว่าชาวนรก ไม่ได้ดื่มน้ำเย็น ใช่ปะล่ะ นะนี่อุมัรเปรียบเปยนะถ้าชาวนรกได้ดื่มฉันก็จะให้เจ้าดื่ม Pukul olehmu he Muflih โอ้มุฟลิฮ เจ้าจงเฆี่ยน เจ้าจงเฆี่ยนเขาต่อเถอะ Maka dipukulnya akan dia lima puluh pukul Maka dipukulnya nya Muflih มุฟลิฮก็ทำการเฆี่ยน akan dia akan Abu Syahmah นะ เฆี่ยนเท่าไรล่ะ lima puluh pukul ห้าสิบ นะห้าสิบครั้งห้าสิบที นะ pukul แปลว่าการเฆี่ยนการตีใช่ไหม ห้าสิบการตี Maka berkata ia ia Abu Syamah Abu Syamah ก็กล่าวว่าเฮบาปะกูนี่กล่าวกับอุมัรนะนะ โอ้บิดาของฉัน Aku pohonkan dikau dengan nama Allah ฉันขอร้องท่านด้วยนามของอัลลอฮ์ Kasihan olehmu เดิมๆนะ kasihan olehmu akan daku โปรดสงสารฉันเถอะ kasihan โปรดสงสารฉันเถอะ Maka kata Umar ท่านไซนะอุมัรก็กล่าวว่าเฮอาโนกูโอลูกรัก Jika aku kasihan kasihan akan dikau kasihan yakni kasihan ถ้าหากว่าฉัน สงสารเจ้า pada dunia ในโลกดุนยาเนี่ย Tiada dikasihan akan dikau เจ้าจะไม่ถูกสงสาร pada akhirat ในโลกหน้า ฉะนั้นอุมัรก็เลยไม่สงสารนะ นะเพราะว่ารักลูกเนี่ย เขียนไป Pukul olehmu he Muflih เจ้าจงเฆี่ยนเขา โอ้มุฟลิฮ์เอ๋ย Maka dipukulnya nya Muflih akan dia akan Abu Syamah มุฟลิฮ์ก็ทำการเฆี่ยนอบูชามะเนี่ย enam puluh pukul หกสิบที ก็คือเพิ่มทีละสิบนะ ไม่ใช่เฆี่ยนห้าสิบไปแล้วแล้วเฆี่ยนอีกหกสิบไม่ใช่นะ เนี่ยเฆี่ยนเพิ่มเพิ่มไปเพิ่มเพิ่มสิบ ไม่ได้หกสิบ Maka berkata ia ia Abu Syamah Abu Syamah ก็กล่าวว่าเฮบาปะกูโอบิดาของฉัน ปาโล อ่านปาโลนะ อ่านปาโล ปาโลอุเลมูอากันดากู ขอท่าน กอดฉันหน่อย กอดฉันหน่อยเถอะปาโล Dan aku peluk akan dikau และฉันจะกอดท่าน Dahulu daripada matiku ก่อนที่ฉันจะตายลง ก่อนที่ฉันจะเสียชีวิต Maka kata Umar อุมัรก็กล่าวว่า Jika hidup engkau ถ้าหากว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ Aku peluk akan dikau ฉันจะกอดเจ้า ฉันจะกอดเจ้า Dan jika mati engkau ถ้าหากว่าเจ้าเสียชีวิต เจ้าตาย Kita berjumpa pada hari akhirat เราจะไปพบกันในวันอาคิเราะห์ Atas sirat บนสะพานซิรอต Pukul olehmu he Muflih เจ้าจงเฆี่ยนเขาอีกโอมุฟลิฮ์ Maka dipukulnya akan dia นะมุฟลิฮ์ก็ทำการเฆี่ยน akan dia akan Abu Syahmah เนี่ย เฆี่ยนเท่าไรล่ะ tujuh puluh pukul อีกเอ่อ เฆี่ยนเจ็ดสิบที เนี่ยก็คือเฆี่ยนไปอีกสิบที จนกระทั่งถึงเจ็ดสิบใช่ไหม Maka berkata ia ia Abu Syamah อบูชามะก็กล่าวว่าเฮ้บะปะกูโอบิดาของฉัน Sonyo talah turun dengan daku แท้จริงมันได้ ลงมายังฉันแล้ว มาตีความตายนะมาตีฟาแอน ฉันจะตายอยู่แล้วนะอ่าคล้ายๆงั้น Maka berkata Umar อุมัรก็กล่าวว่าเฮอานะกูโอลูกรัก Apabila engkau lihat akan Rasul เมื่อเจ้าไปพบกับท่านรอซูล Maka kata olehmu baginya nyo Rasul baginya นะ nyo ไม่ใช่ bagian นะ เจ้าจง ไปบอก baginya กับท่านรอซูล Bahwasanya bapakku Umar bin Khattab pukul akan daku จงไปบอกท่านรอซูลว่าพ่อของฉัน คือใครล่ะบะดันอุมัรบินคอตอบเนี่ย Pukul akan daku ได้เฆี่ยนตีฉัน Hingga membunuh akan daku จนกระทั่งทำให้ฉันตาย Membunuh แปลว่าฆ่าจนกระทั่งฆ่าฉันตาย Pukul olehmu he Muflih เจ้าจงเฆี่ยนเขาอีกโอมุฟลิฮ์ Maka dipukulnya akan dia nyo nyo Muflih มุฟลิฮ์ก็ทำการเฆี่ยน akan dia akan Abu Syahmah นะ Lapan puluh pukul แปดสิบที Kemudian ต่อมา Mengangkat Abu Syahmah akan kepalanya. Abu Syahmah ก็เงยนะ mengangkat ศัพท์เดิมแปลว่ายก อันนี้แปลว่าเงยแล้วกัน เงยศีรษะของเขา kepalanya Abu Syahmah นะ Dan menyeru ia และเขาก็ ร้องตะโกน นะ menyeru แปลว่าร้องตะโกน ia ya Abu Syahmah นะ Dengan setinggi-tinggi suaranya ด้วยกับ เสียงที่ดังก้องเสียงที่เสียงสูงนะ setinggi เนี่ยสูง ก็คือเสียงที่ดังลั่น ตะโกนออกมา suaranya Abu Syahmah นะ ยาอัศฮาบะรอซูลิลลาห์ โอบรรดาอัครสาวกของท่านรอซูล การอนอาปอเพราะเหตุใด Tiada kamu meminta akan bapakku พวกท่านทั้งหลายจึงไม่ขอร้องบิดาของฉัน เพราะเหตุใดพวกท่านจึงไม่ขอร้องบิดาของฉันเนี่ย bahwa memaaf ia ya bapakku ให้เขาอภัย daripada aku อภัยให้ให้แก่ฉัน Maka berhadap mereka itu sahabat, mereka itu sahabat บรรดาซอฮาบะห์ ก็หันไปหา kepada Umar หันไปหาไซนาอุมัร Dan berkata mereka itu และพวกซอฮาบะห์ก็กล่าวว่า ยาอามีรัลมุมินีนโอท่านผู้นำ แห่งศรัทธาชนนะนะ โอท่านผู้นำ Tinggal olehmu daripada daripada gulam ท่านจงปล่อยเขาไปเถิด ปล่อยเขาไปให้พ้นจากเด็กหนุ่มคนนี้ กุลามแปลว่าไอ้ไม่ใช่เด็กหนุ่มจากทาสทาสแปลว่าทาสนะ นะเพราะว่ามุฟเลียเนี่ยคือทาสของไซนาอุมัร Dan tilik olehmu akan barang yang tinggal daripada pukulnya และท่านจง พิจารณา สิ่งที่เหลืออยู่ นะ barang yang tinggal daripada pukulnya จากการเฆี่ยนตีเขานะ คล้ายๆกับแบบว่าเหลืออีกยี่สิบเอ้ยเหลืออีกเท่าไหร่นะ ตะกี้เท่าไหร่ละแปดสิบใช่ไหม อ่าแปดสิบเหลืออีกตั้งยี่สิบนะคล้ายๆงั้นนะ ท่านก็พิจารณาดูไอ้ที่เหลืออยู่นะ นะที่เหลืออยู่ เอาแค่นี้แล้วกันนะ Maka berkata Umar, "Hei ashab Rasulullah, wallahu alam."